ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันก่อนขึ้นต้นว่าวันบันทึกเป็นวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2514 เป็นการบันทึกหนังสือเป็นวันที่ 3แต่ว่าเพราะว่าไปได้หน่อยก็เลยมาเจอดีกันเข้า เพราะอะไรจะถือว่าอารมณ์ค้างนะไม่ค้าง จะพูดให้ทราบกำลังใจว่าเวลานี้ต่อไปเราจะไม่ก้มหัวให้แก่คนเลว เพราะว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้วางไว้เพื่อให้คนเลวอาศัย แต่ถ้าคนเลวมามีอำนาจเราก็จะก้มหัวให้ชั่วขณะหนึ่ง เพื่ออยากจะรู้ว่าเขาเมื่อไรเขาจะดี เห็นว่ายิ่งก้มหัวให้เท่าไรก็ยิ่งเลวมากเท่านั้น ต่อแต่นี้ไปเราก็จะเผยหัวขึ้น และก็จะไม่ชูขึ้นแต่หัวข้างบน หัวข้างล่างคือหัวเข่าแล้วก็หัวแม่เท้าก็จะชูขึ้นด้วย เพราะว่าพ่อไม่ได้ให้มาแต่หัวที่เรียกกันว่าศีรษะ พ่อให้หัวเข่าเรามันด้วยให้หัวแม่เท้ามาด้วย เป็นนั้นว่าต่อนนี้ไปเราจะใช้ทั้งสามหัว ถ้าคนดีเราก็จะก้มหัวบนให้ ถ้าคนไม่ดีเราก็จะยกหัวล่างขึ้นมาให้ เป็นนั้นว่าหัวล่างคือหัวเข่ากับหัวแม่เท้า เรารู้แล้วเราทดลองมาแล้วทดสอบมาแล้ว40 ปีเศษ มาตอนหลังนี่เราลองทุกอย่างลองไหว้ลองเคารพ แต่ว่าเราก็เจอกับคนเลว การคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น ถ้าเราคือคบหาสมาคมกับคนเลวเราก็ต้องเลวไปด้วย ตอนนี้ไปก็จะไม่คุยกันเรื่องการตอนบวช ตอนบวชอาตมาเป็นพระบ้านนอก คือเป็นพระอำเภอเสวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การที่เขาจะบวชเป็นสมเด็จเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเขาจะบวชกันยังไงอาตมาไม่ทราบ เขาจะสอนกันแบบไหนไม่ทราบก็จะขอนำเอาปฏิปทาที่หลวงพ่อปาน ก่อนจะบวชหลวงพ่อปานให้ทำยังไง แล้วเมื่อบวชแล้วทำยังไงจะตรงกับอัธยาศัยของบรรดาคนเลวทั้งหลายหรือไม่อาตมาไม่รู้ เอาแต่เพียงว่าท่านสอนมายังไงจะกล่าวโดยย่อแต่หนังสือเขียนไว้ว่ายังไงบ้างยังไม่ทราบ เพราะว่าหนังสือนี่เขาพิมพ์แล้วก็ไม่เคยได้อ่านลองอ่านต่อไป ตามหนังสือว่าวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2514 เป็นวันที่ 3 ของการบันทึกความทรงจำการเขียนกำหนดแน่นอนไม่ได้เพราะว่าถ้าว่างก็เขียน สบายใจก็เขียน ถ้าไม่ว่างและสบายใจก็ไม่เขียน เพราะไม่มีใครเป็นเทวดามาบังคับ สุดแล้วแต่อารมณ์ของหลวงตาแก่คนหนึ่ง การเขียนนี้ก็ตั้งใจจะเขียนไม่มากนักเพราะหนังสือหนา ถ้าหนังสือหนามากท่านอ่านนานจบ คนก็ขี้เกียจอ่าน แต่บริการนี้สองก็เปลืองเงินคนออกสตังค่าพิมพ์ ถ้าเขียนยาวไปก็ได้ประโยชน์น้อย เพราะไม่ใช่หนังสือสอนวิชาร่ำรวย และก็ไม่ใช่หนังสือบอกหวย บอกโปเขียนไปก็ไรประโยชน์ จะเขียนเท่าที่พอใจแน่มา เวลาเขียนไม่มากแต่เวลาพูดมันใช่จะมากไปหน่อยนะ แต่ก็มันน่าจะมากวันนี้เราจะฟัดกันในตอนนี้มันจะตายอยู่แล้วนี่ถ้าจะตายก็ต้องตายอย่างหมา คือเราไม่ตายกันอย่างคน เขาเรียกว่าไอ้หมานะถ้ามันจนกรอกมันสู้ได้ทุกประตู เวลาเนี้ยแต่มาตกอยู่ในสภาพของหมาจนกรอก เพราะว่าอารัชชีทั้งหลายล้อมกรอบใกล้เข้ามาและมีปริมาณมากขึ้น ก็จะต้องสู้และก็ดูที่ว่าพระที่เป็นลัชชีคือมีความดีในพุทธศาสนา เห็นว่าบรรดาลัชชีพวกนี้ข่มเหงหลวงตาองค์หนึ่งแล้วท่านจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ถ้าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเฉยมีขันติอยู่ก็เลิกเคารพกันเลย อาตมาก็จะขอประกาศคณะของอาตมาขึ้นมาเป็นพุทธนิกาย ไม่ขึ้นกับนิกายใดๆที่เกาะกินพระพุทธศาสนาโดยเอาเปรียบพระพุทธเจ้า ว่ากันไปอย่ามาสอบสวนกันนะถูกด่า รู้ก็รู้เห็นก็เห็นอย่าทำท่าไปไม่รู้นะ ทุกท่านทุกชั้นทุกระดับรู้หมด ว่าอะไรมันมีอยู่ที่ไหนพบหมดรู้กันหมดอย่ามานั่งถามกันนะ ให้ทำงานกันไปเลยอย่ามานั่งถาม ทำหูเป็นนาตาไปไร่ไม่รู้ก็แสดงหูหนวกตาบอดและไม่มีกำลังใจรับสัมผัส ว่าคุยตามหนังสือต่อไปว่าวันนี้จะเขียนเรื่องของเขตผ้ากาสาวพัสอ๋อ เอาละดูนายโยมนะเวลาที่บวชนะอาจารย์ท่านสอนยังไง แล้วก็พระที่โยมเห็นเนี่ยเป็นยังไงอ้าวว่ากันไป นี่เป็นเรื่องของพระบ้านนอกเป็นหลวงตาองค์หนึ่งคือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เวลานั้นท่านก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรของท่าน ก็เป็นพระหลวงตานี่เองคนอื่นไม่รู้จักเขาก็เรียกหลวงตา คนที่ก็มีความเคารพหน่อยเขาก็เรียกหลวงพ่อ อาตมาก็เป็นคนบ้านนอก ครูบาอาจารย์ก็เป็นคนบ้านนอก นี่ดูพระบ้านนอกสมัยนั้นเขาบวชกันเขาทำยังไงก่อน ย้อนนิดว่าวันนี้จะเขียนเรื่องการเข้าเขตกาสาวพัสคือการเข้าบวช ท่านผู้มีอาจารย์จงทราบเจตนาในการบวชของฉันเสียก่อนแน่ ท่านผู้อ่านนะไม่ใช่อาจารย์ผิดไป ว่าท่านผู้อ่านจงมีเจตทราบเจตนาในการบวชของฉันเสียก่อน คนอื่นนี่เขาจะบวชเขามีเจตนาอย่างไรฉันไม่ทราบ แต่ว่าฉันบวชฉันมีเจตนาอย่างนี้คือคำว่าฉันเนี่ยคือสี่เตื้อด้วยกัน คือไอ้ลิงดำไอ้ลิงเล็กไอ้ลิงขาวและก็ไอ้ลิงเผือก ไอ้ลิงเผือกนั่นมันสึกสักหนึ่งพรรษาแล้วเวลานี้บวชเข้าป่าไปแล้ว เป็นอันว่าสี่ลิงเข้าเขตพุทธศาสนา ก็น่าจะเรียกว่าสี่สัตว์เดรัจฉานเข้าเขตพระพุทธศาสนาจะลืมนะ บรรดาลัชชีทั้งหลายนะสี่ตัวนี้อดีตเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวลาไอ้หมาเนี่ยเวลาตีมันหนักๆเข้าเวลาตีมันที่แรกๆดุมันมั่งด่ามันมั่งตีมั่งมันอาจจะเฉย ถ้ามันเจ็บเกินไปแต่มันกัดไม่เลือกนะ แล้วว่ากัดก็หมายถึงชีวิตกันเลย เพราะว่าศัตรูถ้าร้ายมากเก็บไว้ก็เสียศักดิ์ศรี และก็จะสร้างความระยำอัปรีเกิดกับประเทศชาติและศาสนาอาจจะไว้ทำไม เวลานี้มีมากเหลือเกินมีหนักทั้งหนังสือทั้งวิทยุทั้งข่าวสาร ทั้งปากอะไรต่ออะไรความจริงก็ไม่ได้โกรธ ส่วนตัวไม่โกรธแต่เสียดายพระพุทธศาสนาเสียดายเอกราชของประเทศชาติ ว่าคนระยำพวกนี้เป็นการบ่อนทำลายทั้งชาติทั้งศาสนาระบบพระมหากษัตริย์ แต่หากว่าพวกเลวๆพวกนี้ถ้าเป็นพระราชาคณะไม่ทราบว่าใครเป็นและไม่เป็นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าคุณ เวลาเขาจะพูดเขาบอกภิกขุนั่นภิกขุนี่อะไรของเขาก็ไม่รู้ ถ้าหากว่าเขาเป็นพระราชาคณะก็เสียพระเจ้าแผ่นดินด้วยพระเจ้าแผ่นดินตั้ง เห็นไหมทำลายพระมหากษัตริย์ ถ้าเขาทำไม่ดีในพุทธศาสนาให้เจ้าบ้านหลงผิดพระศาสนาก็พังไปด้วย และในเมื่อทำไม่ดีขึ้นมาก่อกบฏขึ้นมาที่คนชั่วเห็นว่าดีคนก็แยกกันออกเป็นสองพวกสามพวกแตกความสามัคคีนี่ชาติก็สลาย บรรดาหลวงพ่อทั้งหลาย ที่ถวายกล่าวนามมาแล้วแล้วก็ท่านที่ไม่กล่าวนามอีกเยอะเป็นร้อย ที่ดีเนี่ย เวลานี้ออกโรงกันมั่งหรือยัง เมื่อออกไม่ไหวก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ดีนะปล่อยออกโรงกันมาซะบ้าง เพราะอะไรมาช่วยกันรักษาชาติศาสนาและศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะได้มีความสุข และมีความเข้าใจถูกมีความเข้าใจดี ปล่อยให้คนได้ยำอัปรีที่มีอำนาจอยู่เวลานี้นะมันจะเกิดประโยชน์ท่านเห็นกับเขาด้วยไหม หากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมีอะไรมากระทบกระทั่งกับผม และท่านก็ยังเฉยผมก็จะวางความเคารพในบรรดาผู้ท่านเสียหมดด้วย โดยจะแยกตัวออกมาเป็นพุทธนิกาย เอ้าวันนี้ใครจะว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นใครก็ไม่ได้ว่าก็ประกาศตัวแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานหมามันเห่าไม่เลือกที่ เอาว่ากันตอนไหนล่ะมันลืมไปอีกแล้วอ้าวแล้วกันเอาตอนนี้ก็แล้วกันว่าแต่ฉันบวชฉันก็มีเจตนาอย่างนี้คือหนึ่ง ไม่บวชตามประเพณี พอครบอายุก็บวชอย่างเขาไม่เอา นี่สี่ตัวนะสี่ลิงสี่สัตว์เดรัจฉาน เขาตั้งใจว่าหนึ่งเราจะไม่บวชตามประเพณี ไอ้บวชตามประเพณีนะมันบวชเป็นสัตว์นรกอย่างเจ้าคุณนรกองค์นั้น แล้วก่อนที่จะบวชฉันก็อยากจะหาอาจารย์ต่อวิชาให้ฉัน ต่อวิชาอะไรก็ไปได้แต่นรกอย่างเดียว แล้วก็ลงไปในเขตนรกก็ได้แต่มันนั่งจ้ออยู่บนยอดเขา แกต้องการดูนรกขุมไหนลุงก็เรียกนรกมา ไอ้แบบนี้เขาหาว่าบ้าก็ตามใจ อำนาจความเป็นทิพย์ศึกษากันไว้สมั่งนะพระนะอาทิศีลสิกขา อาทิจิตสิกขา อาทิปัญญาสิกขา จำไว้ คนที่ปากหมา ที่ต่อต้านการกระทำดีของคนเห็นว่าคนที่เขาปฏิบัติไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปนรกได้ไปเปรตได้ไปสุรกายได้ ต่อต้านว่าไม่มีจริง แสดงว่าเจ้าคนนั้นไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าบวชเข้ามาเพื่อทำลายพระศาสนา ลืมหลักสูตรสุขวิปัสสโกติวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปโตเสียแล้วหรือ อ่านดูมั่งหรือเปล่าก่อนที่จะเป็นครูบาอาจารย์เขาอ่านมั่งหรือเปล่า ก่อนที่จะเป็นครูเขาเนี่ยควรจะอ่านให้เข้าใจซะบ้าง ไม่ใช่หลับหูหลับตาทำได้ยังไงก็สอนกันแบบนั้นอย่างอื่นมันไม่มี ดูตำราแบบนี้พอเรียนนักธรรมโทก็รู้เรื่องแล้วนี่พวกครูนะ แต่นั้นอ่านก็พบไม่ต้องเรียน เป็นนั้นว่าจะต้องการต่อวิชาคืออยากจะลงไปในขุมนรก จะไปในแดนเปรตจะไปดูอสุรกาย ดูสัมภเวสีดูภูมิเทวดา ดูรุกขเทวดาดูอากาศเทวดาทุกชั้นอยากจะดูพรหมทุกชั้นแม้แต่รูปพรหม และก็อยากจะรู้สภาวะพระนิพพาน นี่ต้องการต่อวิชานี้ เพราะว่าปกติฉันเที่ยวได้นรกแต่ก็ไปเขตแดนนรกกับในแดนนรกลงไปเป็นอิสระไม่ได้ ยังเข้าเขตนรกจริงก็ไม่ได้นี่ตามสีนะเมื่อกี้ต่อจากสี เมื่อไปถึงชายแดนก็ต้องนั่งจ้องคอยท่านลุง อยากเห็นอะไรก็ต้องนึกให้ภาพนั้นมาปรากฏที่ข้างหน้าแต่ความจริงมันก็ดีไม่เหนื่อยแต่ตอนนั้นมันโง่อยากจะไป มันก็เป็นอย่างนี้มา10 ปีเศษเรื่องของคนที่มีตัณหาบังคับสันดาน มันก็มีคำว่าพอที่ไหน นี่ว่าตัวเองนะ เวลานี้ท่านกำลังฟังสัตว์เดรัจฉานคือลิงพูด แต่ว่าไม่เป็นลิงอย่างเดียวบางจังหวะเป็นหมาด้วย หมาตัวนี้เวลานี้เห่า แต่ก็เห่ากำลังพร้อมที่จะกัดสัตว์เดรัจฉานที่มันเป็นศัตรูกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในเมื่อมันแก่แล้วตอนหนุ่มเราสังหารคนเลวได้ เวลานี้แก่เราก็ต้องสังหารคนทำลายพระศาสนาได้ แต่ว่าการสังหารนี่เราจะไม่ใช้อาวุธ แต่อาวุธที่จะสังหารเนี่ยไม่ใช่อาวุธที่ฆ่ากัน แต่ก็จะสังหารให้โดยการให้คนเข้าใจความเป็นจริงว่าพระที่จะบวชเข้ามาจริงๆเนี่ยเขาใช้อะไรกัน เขาบวชเข้ามาทำไมตามที่พระสารีบุตรท่านบอกว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อความรักในเพศไม่มีเชื้อในความโลภไม่มีเชื้อในความโกรธไม่มีเชื้อในความหลง ไม่มีเชื้อในโลกธรรมคือไม่เมาในลาภ และก็ไม่เสียใจเมื่อลาภสลายตัวไปไม่มีความปรารถนาในยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าบังเอิญท่านจะถวายยศถาบรรดาศักดิ์เมื่อยศศักดิ์สลายไปก็ไม่หนักใจและไม่บ้ายศ คือไม่เมาในกามสุขไม่เสียใจในทุกข์เกิดขึ้นไม่สะเทือนใจเมื่อคำนินทามาถึงไม่ดีใจเมื่อสรรเสริญมาถึง นี่เรื่องย่อของพระเขามีเท่านี้นะนี่อย่างย่อนะไม่ใช่อย่างพิสดาร ถ้าอย่างย่อนี่ยังไม่มีเขาไม่เรียกว่าพระเขาเรียกว่าอารัชชี อารัชชีแปลว่าหน้าด้านไม่มีความอายอายตรงไหนพระเขาอายคือหิริอายความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วไม่มัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุขนี่พระว่าญาติโยมควรไหว้ ถ้าปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ไม่ควรไหว้และก็ไม่ควรให้อะไรกินเลย อย่าไปนึกว่าชั่วช่างชีดีทั้งสงฆ์เรามาช่วยกันจรรโลงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่ร่วม ให้ทรงตัวอยู่ร่วมพวกนี้เป็นการทำลายสามัคคีทำคนให้แตกแยกเป็นพรรคเป็นพวก เอาละตอนนี้ถ้าใครแหลมเข้ามานับตั้งบัดนี้เป็นต้นไปล่อกันมันหุ้ยเฮี้ยนไปข้างหนึ่ง คือไม่ใช่โย่นะล่อกันให้มันเฮี้ยนไปข้างหนึ่งดูกันมานานแล้ว เอ้าเลยหนังสืออีกแล้วหนังสือมันหายอีกแล้วเอ้าจากไหนล่ะ เป็นนั้นว่าเรื่องของคนที่มีตัณหาอย่างเจ้าลิงสี่ตัว ใครจะบังคับสันดานมันว่ามันดีได้ไอ้คำว่าพอมันจะมีที่ไหน มันไปได้แค่เขตนรกมันก็อยากจะลงนรก อยากจะรู้จักเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีภูมิเทวดารุกขเทวดา ภูมิเทวดาที่เจ้าตัวระยำคนหนึ่งเนี่ยเขาว่าไม่มีเทวดาไม่มี นี่พระพุทธเจ้าท่านว่ามีนะเบิกหูเบิกตาดูกันซะมั่งนะ ต่อไปอ่านหนังสือเห็นได้เห็นเราเห็นได้เรารู้ได้ แล้วก็มีความพอใจเมื่อไร คือว่านรกเห็นได้รู้ได้แต่มันก็ไม่พอใจเพราะมันมีตัณหาตอนนั้นนะ อยากจะลงไปท่อนรกด้วยตนเองก็ไม่กล้าไป เพราะว่าท่านลุงท่านสั่งไว้ว่าจงอย่าไปนะไม่ท่านไม่ให้ไป ท่านห้ามไว้ความดีของท่านลุงนี่ฉันก็ลืมไม่ได้ ฉันมีธุระไปกวนท่านทุกวัน ไปทุกวัน เพราะท่านยายชอบฟังเรื่องคนลงนรกเวลานี้มันน่าจะลงไปตรวจ ว่าสัตว์นรกตนใดบ้างที่มีมาชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์แหมมันน่าจะเขียนสักเล่มมันดีไหม ดีไหมท่านญาติโยมผู้ฟัง อยากจะเขียนว่าคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี่แต่มีลีลาเป็นสัตว์นรกมีบัญชีอยู่ในเมืองนรกมันมีใครมั่งมันน่าจะเขียนสักเล่มนะ เป็นนั้นว่าต่อไปแล้วก็ชอบถามว่าเขาว่าทำบาปอะไรจึงลงนรก แล้วก็ถามต่อไปว่าเราจะช่วยเขาได้โดยการทำบุญอะไร นี่เวลานั้นดิงข่าว พระโมคคัลลาท่านอยู่บ้างพระมาลัยเขาสวดพระมาลัยก็อยากจะเป็นอย่างนั้น ฉันก็เลยต้องกลายเป็นพระมาลัยลอยไปลอยมาระหว่างนรกกับมนุษย์เป็นกิจประจำวัน ท่านยายเมื่อทราบว่าใครลงนรก และเขาผู้นั้นอยู่ไม่ไกล ท่านก็มักจะไปสอบถามญาติของคนที่ลงนรกว่าเมื่อก่อนตาย คนที่ตายชอบทำบาปอย่างที่เคยทราบมาหรือเปล่า เมื่อเจ้าภาพรับว่าเคยทำท่านก็จัดแจงทำบุญทำกุศลสงเคราะห์ทันที และตัวท่านเองก็เกาะหลวงพ่อปานแจ เรียนพระกรรมฐานและร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำท่านหายใจเป็นหลวงพ่อปานทุกวันอะไรอะไรท่านก็ว่าหลวงพ่อปานบอกท่านมา เอา ท่านก็โฆษณาหลวงพ่อปานแล้วก็เอา ท่านทำตามทุกอย่างมีอย่างเดียวที่หลวงพ่อปานไม่บอกท่าน ที่หลวงพ่อปานไม่บอกแต่ว่าท่านก็ทำคือมา อ่านหนังสือนี่มันเรียบร้อยจริงนะ แต่ว่าตอนพูดนี่ไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะมันโดนไอ้พวกระยำนี่ล่อซะช้ำ ช้ำนี่เรื่องส่วนตัวไม่โกรธแต่ว่าเรื่องศาสนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ยอม บอกกันไว้เสียด้วยนะ ว่าใครเข้ามาที่วัดเนี่ยวัดท่าสูงอย่าชูงวงเข้ามานะ ไม่เคยเห็นว่างวงสูงดูอย่างเดียวคือศีลสมาธิปัญญา และก็ดูจริยาที่ปฏิบัติมาว่าควรจะรับแบบไหน เขียนว่าบางท่านมาไม่มีเสื่อให้นั่ง มายังไงถ้าแบกยศขึ้นมาแล้วก็เสร็จ มีโยมคนหนึ่ง พาพระองค์หนึ่งมาบอกว่าท่านไปอยู่ที่เมืองนอกมา ได้ปริญญามาจากเมืองนอกเวลานี้ท่านเป็นพระครูแล้ว โยมคนจะคิดว่าไอ้วัดนี้เนี่ยเขาเมาพระครู แล้วองค์นั้นก็ดูท่าว่าท่านก็ไม่มีอะไรนัก ท่านก็คงจะนึกว่าเป็นพระครูมันโก้ไอ้พระบ้านนอกคงจะชอบพระครูและเกรงพระครู แต่เปล่า ยิ่งรายงานยศเสร็จไม่จัดที่ให้นั่งเลย ก็บอกว่านิมนต์นั่งตามสบาย ตรงไหนก็ได้ที่นี่มันวัดพระนั่งได้ นี่อย่าลืมนะเขาทำกันเงี้ย ก็อย่าเอาพระครูอย่าเอายศมานี่มาก็มากันอย่างเป็นพระไอ้นั่นมันโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าให้วางทิ้ง ทำไมจะแบกกันไปแบกกันมาโยมก็เทิดทูนนพโธเอ้ย มันมีอะไรกันนักหนานะไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย เวลานี้ไม่ได้เห็นว่ามันดีเลยมันดูคนเท่านั้นมันได้ดูยศ ดูว่าศีลสมบูรณ์ไหม สมาธิมีฌานสมาบัติไหม มีปัจนาญาณตัดสัญญาได้เท่าไหร่เขาดูกันตรงนี้ จะไปแบกเอายศไปอวดเขา เมื่อแบบพวกกินกาได้ทองนะไม่ได้เกิดประโยชน์ ใครจะเคารพไงก็เชิญแต่ที่นี่ไม่เกี่ยว เอาคุยไปก็สิ่งที่หลวงพ่อปานไม่ได้บอกท่านก็ทำคือ เรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชู้นี่ ตอนนี้มาเจอดีเข้าแล้ว และตอนเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชู้คือท่านน้าและก็ท่านหลาน นะท่านน้าสองคน และก็ท่านหลานอีกหนึ่งคน น้าสองคนนี่คือน้าอาตมา หลานหนึ่งคนก็คืออาตมา ถ้าสองคนนี่เขียนไว้อย่างดีนะไม่น่าจะเขียนแบบนี้เลย ว่าเป็นคนมีเมตตาสูง สงเคราะห์สาวเรื่อยตลอดมาเอ๊ะก็ความจริงก็น่าเห็นใจเขานะเขาก็เดือดร้อนนะ คือพยายามหาเมียมาฝากแม่ ไม่รู้ว่ากี่คนนี่น้านะ น้าด้วย ท่านน้านะหาเมียมาฝากแม่โอ้ เยอะจริงๆบางทีเอาเมียมาเด็กๆบอก อ้อยกินยังไม่เป็นอายุ13 14แม่ผัวต้องปอกอ้อยให้กิน เดี๋ยวก็เอามาเดี๋ยวก็เอามาไม่รู้แม้คนก็ชอบจริงๆท่านสวยหน้าท่านสวย และมีลีลาดี เมื่อท่านนำมาท่านก็รับประคับประคองให้เสมอหมายความ ถ้าลูกนำลูกสะใภ้มาให้จะเป็นหน้าไหนก็ตามช่าง ท่านถือว่าท่านเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน เมื่อนำมาแล้วท่านก็รับประคับประคองแบบเป็นลูกลูกงั้นลูกนี้ไม่เคยแสดงอาการรังเกียจ จะมีฐานะเป็นชั้นใดท่านไม่คิดท่านคิดอย่างเดียวเขาเป็นคน ท่านก็นึกว่าถ้าว่าท่านโดนแบบนี้บ้างถ้าทางบ้านไม่ต้อนรับท่านจะทำเอาท่านจะทำแบบไหนท่านก็ไม่สบาย เป็นบางรายนะนี่เอาพูดซ้ำไปแล้วยังเป็นเด็ก แม่ผัวต้องปอกอ้อยให้ลูกสะใภ้กินก็มี เพราะเมื่อท่านสั่งให้ลูกสะใภ้ปอกอ้อยให้ท่านกิน คนลูกสะใภ้เกิดปอกอ้อยไม่เป็นมันเด็กจัด ภาระการปอกอ้อยก็เลยต้องเป็นภาระของแม่ผัว เมื่อมีสาวน้อย แล้วก็สาวมาก มาบ้านมาถามหาท่านน้าหรือว่าถามหาเจ้าเล็ก ท่านก็มักจะออกปากบอกว่าเจ้าสองคนหมายถึงว่าน้าน่ะสองคน หรือว่าเจ้าเล็กมันไปทำอะไรเองบ้าง ถ้ามันไปทำอะไรขึ้นมานั่นหมายถึงว่ามีครรภ์เองบอกแม่นะ ลูกบอกแม่นะทำไมเองท่านลูกบอกแม่นะ แม่จะรับภาระเอง แล้วท่านก็ประกาศเป็นกฎของท่านขึ้นมาว่าเจ้าสองคน คือเจ้าน้าสอง และก็เจ้าหลานหนึ่ง เจ้าสามคนนี้ชอบเป็นคนเจ้าชู้ ถ้ามีใครเข้ามาแจ้งว่าพวกเองสามคนเนี่ยไปทำให้เขาตั้งท้องขึ้นมาอะไร ฉันจะรับทันที โดยที่พวกเจ้าจะค้านไม่ได้นี่เป็นกฎของท่านยายโอ้โหกฎแจ๋วดีสบายสบายโก และท่านก็ทำจริงตามที่ท่านพูด เมื่อมีใครมาแจ้งว่าท่านน้าย่องไปทำให้แกมีลูก ท่านก็ไม่ยอมสอบสวนเลยท่านรับทันทีเอาสิไหมล่ะ เมื่อท่านน้ากลับมาจากทำงานนี่เป็นข้าราชการในกันทั้งหมดนะ ก็สอบถามท่านน้าก็ปรากฏว่าท่านน้าก็ดีจริงๆเอา เมื่อไปทำเขาอ้วนขึ้นมาท่านก็รับว่าไอ้วิตามินที่จ่ายกับไอ้อ้วนเนี่ยคือผมเองก็รับทุกรายเหมือนกัน เป็นว่าจำเลยทำ เป็นว่าจำเลยทำเป็นปกติ เมื่อศาลรับฟ้องก็ไม่ต้องสอบสวนจำเลย ที่มันจริงทุกรายเขาฟ้องที่ไรจริงทุกรายสำหรับรายการของเจ้าเล็กคือเจ้าจอมซุกซน อันนี้ก็จอมนะมันลูกหลานนะ แต่ได้ว่ามียาวิเศษไม่ต้องกินไม่ต้องทาไม่ต้องรักษาก็ไม่มีใครมีลูก ยานี่ผลิตมันขึ้นมาเองอะทำมันขึ้นมาเอง ท่านยายก็เลยไม่ต้องแบกภาระการรับลูกสะใภ้เป็นสาธารณะเหมือน เป็นสาธารณะนะ อันนี้หลวงพ่อปานท่านไม่ได้สั่งไม่ได้สอนมาแต่ว่าท่านทำของท่านเองเพราะว่าท่านมีเมตตาคือพรหมวิหารสี่ แล้วก็เว้นอคติ เมื่อท่านอาจารย์ทราบปฏิปทาเข้าก็ชมเชยเป็นการใหญ่ ท่านก็เลยทำใหญ่หลวงพ่อปานชมใหญ่ ท่านยายก็ทำใหญ่รับดะ ประกาศไอ้เจ้าเล็กนี่ก็เหมือนกันเองไปทำใครเขาท้องมาเขารายงานมาอะไรยายรับมานั้นแม่ก็ประกาศโดยเอ้าทั้งแม่ทั้งยาย ชอบรับลูกสะใภ้หลานสะใภ้เราก็หามันใหญ่มันก็หมดเรื่อง แต่ก็บอกว่าที่ท่านทำนะท่านเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกัน ไม่ใช่ประสงค์ชื่อเสียงในความดีความเด่นอะไรแหม โยมเอ๋ย วันนี้นึกว่าจะเอาเรียบร้อยสักอย่างมันก็เรียบดีแล้ว เรียบเหมาะกับสมัย เรียบเหมาะกับที่พระที่เขาทรงศักดิ์บางท่านออกสถานีวิทยุ ว่าปฏิปทาที่หลวงพ่อปานสอนถ้าพระศรีอานลงมาแล้วก็ท่านไม่เรียน อันนี้ถ้าคนไม่บ้าเขาไม่พูดงั้นนะ พระศรีอานนะท่านจบพุทธภูมิแล้วเหลือจะตรัส เป็นพระพุทธเจ้า นี่คนบ้าเรามันพูดอย่างนั้น แต่คนที่เห็นผีเทวดาเป็น โอภาส นี่ไม่ได้รู้กอไม่ได้รู้ขอเลยมันเหมาะกับวิสัยดีไหม ลีลากันออกเสียงไม่เหมือนหนังสือ เอากันจริงๆนะ นี่เอากันจริงๆนะไม่ว่าหน้าไหนถ้าผิดธรรมผิดวินัยขาดศีลสมาธิปัญญาเมื่อไรได้รู้ดีกันนะตอนนี้ เอากันให้มันแน่เพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่ไอ้พวกนี้มันทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ทำลายคนไทยทั้งชาติอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท พูดกันพอหอมปากหอมคอนะถ้าเวลาเจอหน้ากันจะสวยกว่านี้อีก วันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทย แต่บุคคลผู้ใดผู้หวังทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทยขอท่านผู้นั้น จงมีความสุขใหญ่ในโลกันหรืออเวจีมหานรกสวัสดี